สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 9 มกราคม 2566 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะครับตอนนี้ก็ยังคงเดินทางนะฮะมาแล้ว 44 แท่งนะฮะอยู่ 19,000 จุดแล้วนะครับเกือบ 20,000 จุดแล้วโดยประมาณนะครับยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตามที่เราคาดการไว้นะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางได้อีกหนึ่งชุดเพราะเกิดจาก Action Market นะครับก็ยังคงอยู่ในโหมดที่การพักตัวก็โหมดการพักตัวก็อยู่สักประมาณ 2-3 วันเองนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก1ชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันก็จะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งเพราะว่าเขาอยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับหากการเคลื่อนที่นี้ก็ยังคงเป็นการเคลื่อนที่เป็นฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ค่อยจะรุนแรงอะไรแล้วนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแต่อยู่ในโหมดค่อนข้างพักตัวค่อนข้างจะนานตอนนี้ก็เริ่มหลุดนะฮะหลุดแนวresistance เดิมนะครับที่หรือว่าแนวต้านเดิมขึ้นไปนะฮะนิดเดียวก็ยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เป็น time frame ที่เป็น daily นะฮะจะต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งมีโอกาสขึ้นจะไปทดสอบในกลุ่มข้างบนอีกหนึ่งชุดนะครับส่วนตลาดนะฮะ ตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่ารอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้สร้างลักษณะการเคลื่อนที่ pattern ที่เป็นฝั่งขาขึ้นค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับอาจมีการพักตัวบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อขึ้นไปได้นะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือว่าจะขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับมือก็อยู่ตรงนี้นะครับรอบสัญญาณตรงนี้เนาะนะฮะตอนนี้นะฮะเดินทางมาแล้วนะฮะก็อยู่สักประมาณนะครับ 30 กว่าแท่งนะฮะก็ 6-7 พันจุดแล้วนะครับเมื่อวันศุกร์เราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดด้วย action market ที่จะเกิดขึ้นผลปรากฏว่านะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นชัดเจนเมื่อ week ที่แล้วนะฮะเราวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับว่าเขาเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้เราสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับแล้วก็อาจจะมีการพักตัวบ้างในเรื่องของในต้นสัปดาห์นะครับต้นสัปดาห์อยู่บริเวณนี้เนาะนะฮะอาจจะมีการขยับบ้างด้วย Action Market ที่เกิดขึ้นนะครับผลปรากฏว่าก็ยังคงเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น pattern ขาขึ้นที่แข็งแรงนะครับอาจจะเกิด demand zone นะครับเมื่อวันจันทร์เราวิเคราะห์ตรงนี้เนาะว่าเขาขอย่อตัวให้เกิด demand zone ก่อนนะฮะผลปรากฏว่านะฮะเมื่อ week ที่แล้วนะครับเกิด2 demand zone นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีไม่เยอะแต่เปอร์เซ็นต์การพักตัวค่อนข้างจะมีเยอะนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาเข้าสู่ในโซนที่เรียกว่าซูเปอร์แล้วเรายังคงสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาจะต้องขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับขอให้เขาเบรกสักชุดหนึ่งก่อนอาจจะเป็นเรื่องของ demand effective นะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้ก็กำลังพักตัวนะฮะจบการพักตัวเรียบร้อยกำลังมีโอกาสที่จะเดินทางต่ออยู่แล้วนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงอาจจะลดลงบ้างตามกลไกแต่นะปัจจุบันมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่ารอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะ pattern เป็น pattern ขาขึ้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะฮะเป็นฝั่งขาขึ้นค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวแล้วมีโอกาสนะฮะที่จะพักตัวอยู่บริเวณนี้สักชุดหนึ่งก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อตามลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เราสันนิษฐานไว้แล้วว่ากำลังเกิด Golden Cross นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้เดินทางมาแล้วเนาะก็สักประมาณ 11 แท่งก็อยู่สักประมาณ 2,000 จุดนะโดย Action Market ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนเขาขอจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางที่เป็น Action Market นะฮะผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์เมื่อ week ที่แล้วเราก็วิเคราะห์ไว้อยู่แล้วนะครับว่าต้นสัปดาห์อาจจะไม่สักเท่าไหร่อาจจะมีการ ส่งผลกระทบนะครับทำให้ ค่าเงินดอลลาร์เกิดการอ่อนค่าลงนะฮะก็ ตอนกลางสัปดาห์นะฮะเป็นปัจจัยที่เป็น non-farm เล็กนะฮะที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นนิดนะส่งผลราคาทองคำนิดนึงส่วน non-farm ใหญ่นะฮะ non-farm payroll ก็ เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับว่าทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นนะครับอ่อนค่าลงทำให้สมการทองคำนั้นแข็งค่าขึ้นนะฮะ มีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนอาจจะเป็นเรื่องของ demand effective ค่อนข้างจะชัดเจนแต่เรายังคงสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาจะต้องพักตัวสักชุดหนึ่งก่อนที่เป็น demand effective นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนแต่อาจจะมีแนวโน้มว่าจะทรงๆอยู่นะครับด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็น ฝั่ง real time ก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับ week นี้นะฮะ ส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับอาจจะมีแนวโน้มที่จะลดลงบ้างนะฮะแรงซื้ออาจจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดนะครับที่เรียกว่า demand effective ค่อนข้างจะชัดนะครับนะฮะแปลว่านะฮะแท่งแดงๆพวกนี้ที่เกิดขึ้นนะฮะไม่ได้เกิดจากแรงขายนะฮะเกิดจากการลดลงของแรงซื้อนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะฮะ ส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับอาจมีการสร้าง demand zone ขึ้นมาสักชุดหนึ่งก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับ ทีนี้นะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนี้เป็นสัญญาณที่เป็น golden cross นะครับนะมีโอกาสที่จะพักตัวแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับส่วนการวางแผนใน week นี้นะครับเราจะรอนะฮะการเคลื่อนที่ระยะใกล้ให้เขาสร้าง demand zone ลงมาสักชุดหนึ่งก่อนหรือว่าให้เขาจบรอบสัญญาณเล็กๆนี้ก่อนนะครับหรือว่าเกิดการพักตัวให้จบก่อนนะครับตอนนี้กำลังเข้าสู่โหมดของการเบรกย่อนะครับการพักตัวนะฮะเราจะคาดการณ์นะฮะสันนิษฐานอย่างน้อยก็น่าจะลงมาจบรอบนะครับตามเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีฟ้าของเราก่อนนะฮะน่าจะอยู่บริเวณนี้เนาะจากราคาปัจจุบันนะฮะเส้นสีฟ้าวิ่งเรื่อยๆ ส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็น real time นะครับ week นี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานนะครับอย่างส่งผลทำให้นะฮะค่าเงินดอลลาร์นั้นเกิดการ อ่อนค่าลงในระดับหนึ่งนะครับนะเพราะตัวเลขตลาดที่คาดการณ์นะฮะหลายๆตัวเลขนะครับยังคงทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงในช่วงของปลายสัปดาห์ส่วนต้นสัปดาห์นั้นนะครับค่าเงินดอลลาร์ยังคงทรงๆและมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นนิดนึงนะเตื้องกระเตื้องขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้สมการทองคำของเรานะครับ ทางต้นสัปดาห์นะครับวันจันทร์อังคารน่าจะมีโอกาสพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับนะฮะอาจจะมีการลงมาจบรอบสัญญาณแคบๆนะครับแล้วก็กลางสัปดาห์และปลายสัปดาห์นะครับมีโอกาสที่จะเดินทางต่ออยู่แล้วแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเราจะมีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับประจำ เดือนมกราคมนะฮะก็เราจะเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับในวันเสาร์ที่ 21 นะฮะวันเสาร์ที่ 21 นะครับแนวเวลานะฮะเอาเราเวลาดีกว่าเนาะเวลาสักประมาณนะครับ 2 ทุ่มกว่าๆโดยประมาณนะครับวันเสาร์ที่ 21 22 มกราคมนะครับเราจะมีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับท่านที่สนใจนะฮะก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนหัวข้อการเรียนนั้นก็จะเป็นเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับแล้วเรื่องของสมการกลไกกระทบค่าเงินต่างๆแล้วการวิเคราะห์และการวางแผนประจำปีจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาการเทรดนะครับท่านไหนที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนท่านที่เคยลงเรียนแล้วสามารถ confirm นะครับการเข้าเรียนได้เลยนะครับแบบนี้นะฮะสุดท้ายนะฮะอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ